อ๋อ
โอ้
แล้วก็ท่านที่นั่งอยู่ด้านในนะครับ
ตรงนี้ที่นั่งฝาด
ถ้าจะทานอาหารก็เรียนเชิญนะครับด้านนอกได้เลยนะครับ
ตรงนี้นะครับไม่ว่าเป็นอาหารฝรั่งไทยจีนนะครับมีหมด
ครับ
ขนมหวานนะ
ใช่ไหม โอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้เหลือคุณ รุ่งนภานะครับจันทเพชรนะครับแล้วก็คุณสุดารัตน์นะครับสุขา เราไม่รู้ว่าร้านท่านอยู่ไหนนะครับตอนนี้ป้ายอยู่ที่เต็นท์กองบริการนะครับ
โอ้มาแล้วอาหาร แม่ค้ามาประเทศ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ ชื่อร้านอะไรฮะ
ร้านอะไร อ้าวขอบคุณครับร้าน เอ่อ นวดศิลา
โอ้โห
นวดเดชา
นี่มาแล้วได้เลย
ได้แล้วนะครับเอามาอีกหนึ่งร้านแล้ว
มาแล้ว โอ้โหโอ้โหสุดยอด
ขอบคุณอย่างสูงครับ มาอีกหนึ่งร้านแล้วครับขอบคุณ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราจะเป็นลมแล้วนะไปครับเชิญเลยฮะ
ครับผม เลยครับขอบคุณร้านเลยครับ
คุณ ปุ๊กเล็ก นี่ซุปเปอร์ใหญ่
โอ้โหนะครับก็กราบขอบคุณมา กราบคณะคุณครูนะครับ
ขนมน้ำนะครับขนมน้ำดื่มต่างๆมาเลยฮะมาที่เต็นท์กองบริการเลยครับคุณครูเราจะเป็นลมแล้ว
มา ครับ ตอนนี้ครูเรา
ผมมองไปทางนู้นป้าหกสิบแล้วตอนนี้
ครูเรากำลังแจกแม่เล็กน้อยนะครับตอนนี้มา
ขนมนะครับน้ำดื่มอาหารต่างๆนะครับขอความกรุณาตอนนี้มาที่เต็นท์กองบริการสักเล็กกันเล็กกันน้อยนะครับ อ่า
ร้านร้านลอตเตอรี่แจกอะไรดี
ลอตเตอรี่ก็ เก็บเก็บหน้าที่ก่อน อ่า ดูเวลานะครับก็ประมาณเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ใกล้แล้วครับ
เป็นเวลาที่เรา
เวลาก็เดินมาเรื่อยๆ
ใกล้จะแห่องค์กฐินแต่จะแห่ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวหาคนติดให้อยู่ตรงไหนนะ
ป้าชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวรอเจ้าที่แป๊บหนึ่ง
ชื่อจริงชื่ออะไร ป้ากุหลาบนะครับ
ได้ ขอบคุณมากครับผม
แจ้งให้ลูกชายนะครับว่าป้ากุหลาบมายืนรออยู่ตรงบริเวณข้างโบสถ์
และ ตอนนี้น้ำส้มมาแล้วเจ้าของร้านป้าย
อ้าวนะมาแล้วนะครับ
ป้ายที่ทำถึงตอนนี้ยังทำอยู่เลย ยังไม่เสร็จ อ่ามาแล้วครับ
ป้ากุหลาบอินในธรรมนะครับ
โอ้โห อันนี้ร้านอะไรฮะ
ตอนนี้อยู่ที่เต็นท์อำนวยการนะครับขอให้ลูกชายมา รับกราบได้ที่บริเวณนี้นะครับ
แล้วก็ร้านป้าย
โอ้โห ร้านป้ายไวนิลไซน้อยนะครับ
ฮะ
นำน้ำส้มนะครับมาฝากนะครับ
ถ้า
ขอบคุณมากครับ
ถ้าคิดจะทำป้ายถ้าคิดจะทำป้าย
ขอให้